สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวชัยภูมิ Official ครับ มื้อนี้ครับ ผมสิพาทุกคนนะครับ มาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการห่อกล้วยนะครับ ว่าเป็นหยังจั่งห่อกล้วยนะครับเนาะ เป็นหยังจั่งสวมถุงกล้วยครับ สวมเพื่ออีหยังนะครับ แล้วมันบ่สวมได้บ่นะครับเนาะ สิมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับว่า เป็นจั่งใดนะครับเนาะ คอยติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวชัยภูมินะครับผม ไปเลยครับผม และนี่ก็คือถุงห่อกล้วยนะครับเนาะ มาพูดถึงการห่อกล้วยนี่แหละครับ ว่าเป็นหยังจั่งห่อมันนะครับเนาะ แล้วมันบ่ห่อได้บ่นะครับเนาะ การห่อกล้วยนะครับ มีข้อดีหลายอย่างครับ บ่ว่าสิเป็นกันแมลงนะครับเนาะ กันแมลงเจาะครับผม หรือว่าจะเป็นกันแดด กันฝน กันลมครับ กันได้หลายอย่างนะครับ กันน้ำหมอก กันน้ำค้างแน่ครับผม เพราะว่าถ้ากล้วยมันถืกฝนนี่ครับ มันสิดำนะครับ ดำแล้วก็เฮ็ดให้กล้วยแตกนะครับเนาะ แล้วก็เป็นการจัดรูปทรงกล้วยครับ ให้กล้วยมันหน่วยงามนะครับเนาะ ให้ผิวกล้วยนี่มันสวยงามนะครับ คือการปกป้องกล้วยนี่แหละครับ นี่ครับ กล้วยจากคันเฮาบ่ห่อไว้นี่ครับ กล้วยมันสิออกเป็นแท่งตรงๆครับ มันสิบ่ซอยโค้งแบบนี้นะครับเนาะ เห็นบ่ครับ มันสิเรียงกันแบบนี้ครับ เป็นการดัดหน่วยกล้วยพร้อมครับ นี่ว่า พอมันใหญ่ครับนี่ มันสิเป็นการบีบครับ บีบให้กล้วยนะครับ อยู่ในรูปทรงที่สวยงามครับนี่ แล้วเวลาเฮาไปขายนี่มันสิได้ราคาครับ มันมีราคาครับ มันสิได้ราคาสูงกว่าเก่านะครับเนาะ นี่ครับ การห่อกล้วยนะครับเนาะ ถามว่าบ่ห่อได้บ่ มันก็ได้คือกันครับ แต่ว่ารูปมันสิบ่งามนะครับเนาะ นะครับ นี่ก็ห่อไปแต่อันมันน้อยๆไปครับนี่ ห่อไปแต่ลูกเล็กๆอย่างนี้ครับ เอาไปครับนี่ เอาไว้นะครับเนาะ ครับ วิธีการห่อ ขึ้นบันไดนะครับเนาะ ปีนสวมครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตัวที่มันบ่ห่อนะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ว่าอันนี้เบิ่งอันตัวห่อกันครับนี่ เดี๋ยวผมสิแกะเบิ่งครับ รูปทรงครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ กล้วยมันจะเป็นรูปทรงที่สวยงามครับ มันเป็นการบีบเนาะครับเนาะนี่ ถุงมันสิตึงเลยครับ มันสิบีบให้กล้วยไว้นะครับเนาะ บีบกล้วยให้แน่นให้อัดครับ ให้กล้วยมันอยู่ในทรงที่สวยงามครับ นี่มาเบิ่งเครือที่มันบ่ได้ห่อนะครับเนาะผมสิให้เบิ่ง นี่ครับ ถ้ากล้วยเฮาบ่ได้ห่อสิเป็นแบบนี้ครับ กล้วยมันสิออกมาตรงๆแบบนี้ครับ มันสิบ่ค่อยโค้งปานใดเนาะครับเนาะ แล้วลูกถ้าถืกน้ำนี่มันสิแตกได้เลยครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่ มันสิบ่ได้ทรงครับ มันบ่ได้ทรงสวย นี่ครับ ข้อเสียของการบ่ห่อนะครับเนาะ แล้วการห่อกล้วยนะครับ ก็มีข้อเสียเยอะเนาะครับเนาะ ก็คือเราต้องเพิ่มการลงทุนอีกนะครับเนาะ เราก็ต้องมีการซื้อถุงนะครับเนาะ นี่แหละครับ เพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับเนาะ คันเฮาปลูกนำบ้านเฮาก็หาถุงหาไอ้สแลนคลุมก็ได้ครับ สแลนคลุมผ้าดางนะครับเนาะ คลุมก็ได้ครับ แถวบ้านเฮา คันบ่อยากลงทุนแบบนี้ครับ ถุงนะครับ ก็จะมีเป็นการเจาะรูครับนี่ เพื่อระบายอากาศครับ เจาะเป็นระยะระยะห่างเหมือนแบบนี้ครับ ก็จะสั่งแบบมาเป็นพิเศษมาเลยนะครับเนาะ สำหรับห่อกล้วย นี่นะครับ นี่นะครับ เรื่องราวในมื้อนี้นะครับ ที่ผมสิมาพูดคุยกับบ่ยากครับ สั้นๆนะครับเนาะ ว่าเป็นหยังจั่งห่อนะครับเนาะ ห่อเพื่อหยังนะครับเนาะ ห่อก็คือว่าแหละครับ กันแมลงกันหยังครับนี่ เดี๋ยวมึงเห็นบ่ คันเราห่อไว้นี่ครับ กล้วยมันสิผิวสวยครับนี่ครับ หน่วยใหญ่หน่วยงามครับนี่ เห็นบ่ นี่ครับ การห่อกล้วยไว้ครับ กันแดดกันลมกันฝนนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวชัยภูมินะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ